วิธีการเบิกบุญมาใช้ทำให้รวย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ บุญของแต่ละคนที่สะสมมานั้น มีมากน้อยต่างกัน เมื่อเราทำบุญทุกๆครั้ง บุญของเราจะสะสมไว้ ตัดสินทางเดินในชีวิตหลังความตาย ดังนั้นคนที่เกิดมาในชาติตระกูลดี ฐานะดี หน้าตาผิวพรรณดี ถือว่าเขาทำบุญมาดี จึงมีพื้นฐานดีที่เรียกว่าบุญและกรรม ตัดสินให้เป็นเรา เช่นเพศ วันเดือนปีเกิด สถานะ สิ่งแวดล้อม เมื่อคุณเผชิญปัญหาหลายๆอย่าง มีความทุกข์ ความเหนื่อยยากต่างๆ ทั้งเรื่องรัก เงินงานความเจ็บป่วย ที่เรียกว่าวิบากกรรม สิ่งเหล่านี้เกิดจากบาปที่คุณเคยได้ทำเอาไว้ ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ เจ้ากรรมนายเวรมากมายตามเอาคืน ตามทำลายล้างสกัดกั้นทุกวิถีทาง ที่เพื่อไม่ให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ จงอย่าเอาตนไปเปรียบกับคนอื่น ที่เห็นว่าเขาชั่ว แต่ทำไมรวย ชีวิตมีสุขก็เพราะเขาสร้างบุญไว้เยอะ เมื่อชาติที่แล้ว บุญเขายังใช้ไม่หมดนั่นเอง ให้หันมามองตัวเอง อย่าเปรียบเทียบคนอื่น จงแก้ที่ตัวเอง เราสามารถเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้ดีได้ด้วยตัวเราเอง แก้ได้โดยวิธีการสร้างบุญให้มากๆ แล้วเบิกบุญมาใช้ และไม่สร้างกรรมเพิ่ม บุญของคุณต้องเติมเรื่อยๆ มิฉะนั้นหลังความตายคุณจะไม่เหลือบุญใดๆเลย คนเราไม่รู้วันตาย เกิดปุ๊บปั๊บขึ้นมาล่ะ ฉะนั้นจงอย่าประมาท วิธีการเบิกบุญ ให้ทำตอนเช้าของทุกๆวัน ขณะนั้นคุณต้องมีศีลห้าครบ หรือมากกว่านั้น จิตต้องนิ่งสงบที่สุด ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้บอกชื่อพร้อมกับนามสกุล กล่าวต่อว่า ขอให้บุญใดๆที่เป็นของข้าพเจ้า ที่เป็นของข้าพเจ้าได้สร้างสมมา เมื่อครั้งในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน อันเกิดจากการให้ทานการรักษาศีล การร่วมอนุโมทนาบุญ การเจริญสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน การให้อภัยทาน บุญที่ผู้อื่นนำส่งให้ ไม่ว่ามากหรือน้อยปานใด หากแม้นบุญนั้น ยังไม่ถึงตัวข้าพเจ้า ขอให้บุญนั้นจงถึงตัวข้าพเจ้า และเป็นของข้าพเจ้าโดยบริสุทธิ์ณ บัดนี้ทันทีด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ แล้วหลับตาสงบนิ่ง คิดว่าคุณกำลังมีบุญอย่างมากมายมหาศาลด้วยใจอันเบิกบาน ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอเบิกบุญของข้าพเจ้า ให้บุญของข้าพเจ้าจงแปรสภาพเป็นความเจริญด้วยศีลสติปัญญาสมาธิ ตั้งมั่นอยู่ในกรอบแห่งความดี ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บใดๆ มีความสุขกายสุขใจ เจริญด้วยอริยทรัพย์โภคทรัพย์ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงิน ปราศจากศัตรูหมู่มาร และเจ้ากรรมนายเวร จงพบเจอแต่กัลยาณมิตร จงมีสิ่งอำนวยความสะดวกคือบ้านรถ ที่ดินเงิน มีลูกค้า สิ่งอื่นๆ หรือแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆที่กำลังประสบอยู่ ให้ระบุเจาะจง ให้อยู่ในกรอบแห่งความเป็นจริงและความพอดี ให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ที่มีโอกาสมีปัจจัย มีทรัพย์พร้อมที่จะทำบุญสร้างบุญ สร้างกุศลได้ในทุกๆเมื่อทุกๆคราทุกๆวัน อย่างมหาศาล เป็นผู้ที่สืบทอดพระศาสนาได้ เป็นผู้ให้ธรรมทานกับเพื่อนมนุษย์ได้ และเกิดอยู่ใต้ร่มบวรพระพุทธศาสนาทุกชาติไปด้วยเทอญ ให้ข้าพเจ้ามีพลังจิตพิเศษ สามารถส่งบุญอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ใดก็ตาม ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะอยู่ในร่างใดกายใด อยู่ในภพใดภูมิใด ข้าพเจ้าจะเอ่ยนามหรือไม่เอ่ยนาม จะรู้จักหรือไม่รู้จักท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ อมนุษย์สรรพสัตว์ อยู่ในทุกๆร่างทุกๆวิญญาณ ทั้งเบื้องบนจรดอรูปพรหม เบื้องล่างจดมหานรกอเวจี เบื้องซ้ายเบื้องขวา รายรอบสุดขอบจักรวาล ให้บุญของข้าพเจ้าถึงท่านทั้งหลายเหล่านั้นทันที แล้วแปรสภาพเป็นสิ่งต่างๆ ตามแต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นต้องการโดยเหมาะสม ให้ท่าน ทั้งหลายหลุดพ้นจาก อุปกรรมวิบากกรรม เคราะห์กรรมใดๆ ให้อยู่ในภพภูมิที่ดีอย่างเป็นสุขด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ หลับตาระลึกว่าเรากำลังส่งบุญให้กับบิดามารดา และผู้มีพระคุณครูอาจารย์ญาติพี่น้อง เทวดาที่รักษาเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกป้องคุ้มครองตัวเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบูชา เจ้าที่เจ้าทางญาติมิตรผู้ล่วงลับดับขัน ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเรา สัมมาอาชีพของเราและผู้ที่เราต้องการให้บุญเช่นเพื่อนลูกค้า ศัตรูเปรตสัมภเวสีผีเร่ร่อน ดวงวิญญาณที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเรา ผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากผู้ที่ต้องการบุญอยู่ในขณะนี้ คิดให้ทั่ว ตามแต่ต้องการด้วยจิตอันเบิกบาน ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กรรมใดๆก็ตามที่ผู้ใดได้สร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไว้ ไม่ว่าครั้งในอดีตชาติหรือปัจจุบัน หากข้าพเจ้าเคยโกรธแค้นเคยอาฆาตพยาบาท เคยสาปแช่งจองล้างจองผลาญ ทำให้เป็นหนี้กรรมติดตามกันมาหลายภพหลายชาติ ข้าพเจ้าขอให้อโหสิกรรมท่านทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้น ขอยกถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นอภัยทาน ขอให้ข้าพเจ้าและท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงอย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันอีกเลย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และด้วยอานิสงส์แห่งการให้อภัยครั้งนี้ ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ตามจองเวรข้าพเจ้าจงเมตตา และให้อภัยข้าพเจ้าเช่นกันด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ แล้วถ้าไม่มีบุญสะสมอยู่มาก พอคุณจะเอาบุญที่ไหนมาเบิกล่ะ วิธีการให้ได้บุญมาก พอเบิกคือต้องรักษาศีล การรักษาศีลคือการทำบุญทางลัดที่ได้บุญอย่างมากมายมหาศาล เป็นวิธีที่รวดเร็วและได้บุญมากที่สุด เพียงแค่คุณต่อศีลทุกวันก่อนนอน เพียงแค่ทุกๆวันคุณพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ทำในสิ่งที่ผิด จนติดเป็นนิสัย รู้จักให้อภัย กตัญญูต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณ ตั้งใจทำงาน ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด มันให้ทาน ทำบุญตามกำลังทรัพย์ เท่าที่คุณทำได้ เท่านี้คุณก็มีบุญ ให้เบิกให้ใช้ทุกวันแล้ว
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกฎนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ